สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยว ศูนย์การค้า Porto Chino มหาชัยไปกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยว ห้างหรือศูนย์การค้า Porto Chino สมุทรสาครไปกันครับ จะว่าไปแล้ว Porto Chino สมุทรสาครน่ะ อยู่ห่างจากวงเวียนใหญ่ประมาณสัก30กว่ากิโลท่านผู้ชม นี่คือขาออก เพื่อมุ่งหน้าไปทางภาคใต้ท่านผู้ชม Porto Chino ถ้าสังเกตง่ายๆก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลมหาชัยท่านผู้ชม อันนี้สามารถนักท่องเที่ยวหรือนัก เดินทางที่จะเดินลงทางไปภาคใต้ก็ สามารถ แวะจุดพักที่นี่ได้ครับท่านผู้ชม มีของกินของใช้เยอะแยะท่านผู้ชมครับ ไปกันครับ
รถเยอะท่านผู้ชม ตอนเย็นนี่วันเสาร์ท่านผู้ชม มีตลาดนัด มีฟู้ดแลนด์ มีสุกี้ มีสตาร์บัค ศูนย์การค้าท่านผู้ชม แมคโดนัลด์ เป็ด MK สุกี้ท่านผู้ชมครับ Porto Chino ท่านผู้ชม
ครับวันที่ผมมาเที่ยววันนั้นเป็นช่วงเย็นน่าจะตรงกับวันหยุดท่านผู้ชม มีตลาดนัดด้วยท่านผู้ชมครับ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราสายัน ก่อนเคยรักที่พัดไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กันจนตะวัน ตกดินจากบ้านนั้น สมีได้ ไม่แลลิ้น
จะว่าไปแล้ว Porto Chino ก็มีแหล่งกินกับท่านผู้ชมเส้นสุกี้ MK ก็มีแล้วก็ แมคโดนัลล์แล้วก็ ฟู้ดแลนด์ท่านผู้ชมมีร้านอาหาร
โตชิโน่ท่านผู้ชมครับ
ในตรงนี้เยอะแยะท่านผู้ชมครับว่างๆก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมนะท่านผู้ชม ฝั่งตรงข้ามคือเซ็นทรัลมหาชัยครับท่านผู้ชม เที่ยว Porto Chino เสร็จก็ข้ามไปฝั่งเซ็นทรัลมหาชัยได้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ <laughs> จะไปซื้อ ผลไม้มากินท่านผู้ชมไม่เจอผลไม้นี่ MK สุกี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับอร่อยท่านผู้ชม
ครับโอกาสหน้าว่างๆก็จะพาท่านไป เที่ยวชมในห้างอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ